พี่น้องผู้รักชาติรักแผ่นดิน ที่ได้ต่อสู้เคียงข้างกันมาทุกเวที ทั้งในกรุงเทพในต่างจังหวัดในต่างประเทศหน้าจอโทรทัศน์ผมขอกราบคารวะทุกท่านครับ วันนี้ ไม่อยากจะขึ้นมาปราศัยเลยครับ เพราะเห็นพี่น้องกำลังสนุกสนานกันเต็มที่ ผมเห็นคุณเพชราเต้นใหญ่เลย ผู้ใหญ่สาธิตก็บอกผมว่า ให้ผมเต้นขึ้นมาบ้าง ผมก็กลัวจะเป็นลมคาเวทีกันเลยต้องขออนุญาต ผมดีใจที่เห็นพี่น้องทั้งหลาย สนุกสนานกันมาก แล้วก็ร่าเริงเบิกบานแจ่มใส ชาร์จแบตเตอรี่ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินหลังสงกรานต์ วันนี้ก็ขออนุญาตคุยกันเบาๆนะครับ เป็นช่วงเวลาแห่งความสุข เป็นช่วงเวลาที่พี่น้องทั้งหลาย ฉลองเทศกาลสงกรานต์กัน วันนี้ถือว่าเป็นวัน ครอบครัว เป็นวันที่สมาชิกในครอบครัว ที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพในต่างจังหวัด จะได้เดินทาง กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ นั่ง พูดคุยปรึกษาหารือ รับประทานอาหารด้วยกัน ให้คลายความคิดถึง ที่ต่างคนต่างต้องไปทำภารกิจ ในพื้นที่ที่ห่างไกลออกไป ช่วงสงกรานต์นี่แหละครับ ที่ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา แล้วก็วันสงกรานต์อย่างนี้แหละครับ คนที่อยู่นอกนอกสวนลุมไปนี่ หาอาหารรับประทานยากครับ ร้านรวงทั้งหลายปิดหมดลูกจ้างกลับบ้านไปสงกรานต์กันหมดเลยเท่าแก่เองก็ต้องหุงข้าวกินเองแล้ววันนี้ เป็นวันที่ทุกครอบครัวชื่นมื่น มีความสุข ผมก็ขอร่วม ความสุข กับพี่น้องประชาชนในทุกครอบครัวด้วยนะครับ แต่ว่ามีครอบครัวของพวกเรา ที่มาอยู่ที่ สวนลุมพินีแห่งนี้ หมื่นกว่าคน บางท่านก็ มากันพร้อมทั้งครอบครัวพ่อแม่ลูก แต่ว่าส่วนใหญ่ ต้องทิ้งครอบครัว ห่างจากครอบครัว เพื่อ มาทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครกองหน้า ของมวลมหาประชาชน ในการต่อสู้เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินในคราวนี้ ผมต้องขอแสดงความชื่นชมยกย่อง ท่านเหล่านั้น ที่ได้เสียสละ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งมีความหมายมีความสำคัญต่อทุกครอบครัว และต้องขอขอบคุณครับ ที่พวกเราได้หลอมหัวใจเป็นครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ครอบครัวเดียวคือครอบครัวของชาวสวนลุมพินีแห่งนี้ เป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติกันหมดแล้ว รักกันที่สุด เป็นผู้ร่วมอุดมการณ์เป็นผู้ร่วมการต่อสู้ เป็นผู้ที่มีใจรักชาติรักแผ่นดินเหมือนกัน เราจึงใช้เวลาในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้อยู่ด้วยกันอย่างคุ้มค่ามีความสุขทุกนาที ทั้งวันวันนี้สนุกสนานกันมาก มีการละเล่น ตาม ประเพณีของพื้นบ้าน มีกระบวนรถแห่พระ มีการสงน้ำกัน พรุ่งนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เราจะได้ ใช้ชีวิตร่วมกัน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ทำบุญทำความดี พรุ่งนี้เราเริ่มเช้าหน่อย มีพิธีรดน้ำดำหัว แสดงความกตเวที รู้คุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้อาวุโส ที่จริงเรามีผู้หลักผู้ใหญ่มากนะครับ ที่เราควรจะได้ ไปแสดงความเคารพ ไปแสดง ความกตัญญูกตเวที ไปขอพรจากท่านไปกราบท่าน ในช่วงสงกรานต์ แต่ว่า เพราะเรามาอยู่กันเสียที่นี่ ไม่ได้ไป กราบผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านที่เคารพนับถืออย่างที่ได้เคย ปฏิบัติมาทุกปีทุกปี ผมก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของมวลมหาประชาชน กราบท่านผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่ได้ทำคุณงามความดีกับบ้านเมือง ได้ทำคุณงามความดีไว้ให้กับแผ่นดิน ทำคุณงามความดีไว้กับลูกหลานทุกท่าน กราบด้วยความเคารพไปจากสวนลุมพินีแห่งนี้นะครับแทนมวลมหาประชาชนทุกคนครับ สำหรับเวทีที่นี่พรุ่งนี้ เราก็ได้กราบเรียนเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ เฉพาะบางท่าน ที่ท่านมาได้ ถือว่าเป็นตัวแทนของ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสทั้งแผ่นดินกันแล้วกัน เราก็ให้ทำหน้าที่เป็นลูกเป็นหลานของผู้อาวุโสเหล่านั้น เพื่อที่จะได้สื่อความหมายไปถึงว่า บรรดามวลมหาประชาชนทั้งหลาย ก็มีใจนบนอบ รู้คุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโส ผู้ที่ได้ทำคุณงามความดีไว้ให้กับชาติบ้านเมือง และก็ ยึดมั่นในความกตัญญู นี่เป็นคุณสมบัติของ ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย พี่น้องทั้งหลายครับ ใน วันแห่งครอบครัวนี้ครับ ผมก็ขออนุญาต กราบอวยพร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งคุณพระคุณเจ้าที่เราเคารพนับถือ พระบารมีพระเจ้าอยู่หัวพระบารมีของสมเด็จพระนางเจ้า ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกครอบครัว ได้มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรือง และมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง จะได้ เป็นกำลังของแผ่นดินเป็นกำลังของประเทศชาติกันต่อไป ขอให้มีความสุขทุกครอบครัวนะครับพี่น้องที่เคารพครับ เพราะรับปากเพราะรับปากกับ เพราะรับปากกับ คณะกรรมการไว้ว่าวันนี้พูดน้อยๆพูดเบาๆ แต่ผมขออนุญาตพูดถึง คนนิดเดียวครับ มีน้องฟ้าใสนะครับเขียนโน้ตมาถึงผม แล้วก็บอกว่าได้หยอดกระปุกมาสามเดือนแล้ว เพื่อมาช่วยลุงกำนัน ไล่ยิ่งลักษณ์ น้องฟ้าใสนี่อยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งทับห้านะอายุห้าขวบเท่านั้นเอง เด็กหญิง ณัฐกฤตาการเวกจากจังหวัดภูเก็ต ผมเห็นโดยบังเอิญเมื่อสักครู่ก็ขอขอบคุณไปด้วย แต่ที่ต้องขอบคุณเป็นพิเศษคือครอบครัวนี้ครับ ขอให้กล้องช่วย ช่วย โคลสมาใกล้ๆนี่เขาถ่ายมาครับ แล้วก็ส่งเงินมา สี่หมื่นเก้าพัน ยี่สิบห้า บาท เจ้าหน้าที่ต้องหามมาเลยครับ ใส่ถุงมาเพราะเป็นเหรียญทั้งนั้น แล้วก็เขียนอย่างนี้ครับ ดิฉันและสามี หยอดเหรียญที่เหลือจากการใช้จ่ายประจำวัน ใส่กระปุกทุกวัน เป็นเวลานานกว่าเจ็ดปี วันนี้ไม่คิดเลยว่าเหรียญเหล่านี้จะมีโอกาสช่วยการศึกษา ให้กับเด็กที่สูญเสียผู้นำครอบครัว เนื่องจากการต่อสู้เพื่อความถูกต้องให้ประเทศ อยากเชิญชวนทุกท่านที่มีกระปุกหยอดเหรียญแบบนี้ ให้โอกาสเด็กด้วยค่ะ ไม่บอกชื่อ ผม อยากจะกราบขอบพระคุณผ่านเวทีนี้ไปครับ ผมอ่านหนังสือที่ท่านเขียนมา ผมรู้ว่าครอบครัวของท่านมีความสุข แต่ท่านกรุณาเหลือเกินที่นึกถึงความสุขของครอบครัวอื่นด้วย วีรชนของเรา ที่ เสียชีวิตเพราะการต่อสู้คราวนี้ วันนี้ ครอบครัวเขาขาดผู้นำ เด็กๆ ไม่มีพ่อที่จะคอยดูแลส่งเสียให้เราเรียน แต่พวกเรามวลมหาประชาชนก็จะไม่ทอดทิ้งกัน ผมกราบเรียนกับ พี่น้องมวลมหาประชาชนแล้วว่า ผม ได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ จะรวบรวม เงินทองจากพวกเราทั้งหลาย ตั้งเป็นกองทุนการศึกษาให้ลูกกำพร้า ที่พ่อได้มาเสียชีวิตจากการต่อสู้ร่วมกับเราคราวนี้ทุกคน โดยจะ เอาเงินไปฝากประจำ ไว้ที่ธนาคารออมสิน เป็นรายคน รายละสองล้านบาท เด็กก็จะได้ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ สองล้านบาทปีหนึ่งก็จะได้ดอกเบี้ย แปดหมื่นบาท พอได้ปะทะปะทังใช้ชีวิตไปได้ และ มูลนิธิเฉลี่ยสุข ของคุณหญิงศศิมาศิวิกร จะช่วยค่าเล่าเรียนค่าหนังสือ ให้กับเด็กเหล่านั้นอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นเด็กเหล่านี้ก็จะมีอนาคตทุกคน เมื่อเขาเรียนจบ วิทยาลัยมหาวิทยาลัย ก็ยังมีเงินสองล้านบาทนี้ที่จะไปตั้งต้นชีวิตได้เราทำแทนพ่อของเขาที่เสียชีวิตเพราะต่อสู้ร่วมกับเราทุกคน นี่ก็ขออนุญาตกราบเรียนให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบ เราจัดการเรียบร้อยไปแล้วสำหรับกรณีของ ลูกของคุณประคอง ชูจันทร์ สำหรับ เด็กๆที่เหลือเนี่ย หลังสงกรานต์นี้ คณะกรรมการของเราซึ่งมีคุณพุทธิพงศ์ปุณกัน คุณธีรภาพร้อมพันธ์และคณะก็จะไปดำเนินการต่อให้เสร็จเรียบร้อย และเราคิดว่าเราคงรวบรวมเงินได้ จนครบจนได้นะครับต้องทำให้ครบถ้วนทุกคนให้ได้เพราะ เป็นลูกของวีรชนที่เราต้องคอยช่วยกันดูแล แต่ก็คงมีหลายครอบครัวครับพี่น้องครับ ที่ หัวหน้าครอบครัว ต้องกลับบ้านไปในลักษณะที่เรียกว่า พิการ เพราะว่า ถูกสะเก็ดระเบิดบ้างถูกยิงบ้าง แล้ว ทำให้ร่างกายเสียหาย ไม่สามารถจะ ไป ใช้ชีวิตอย่างปกติได้ ผมก็จะพยายามที่จะรณรงค์หาทุนเพื่อ เยียวยาดูแล พี่น้องมวลมหาประชาชนของเราที่ได้รับบาดเจ็บจนร่างกายพิการเสียหายทุกท่าน แล้วเมื่อทำได้อย่างไรแล้ว ผมก็จะมากราบเรียนบนเวทีให้พี่น้องมวลมหาประชาชนได้ทราบ แต่ยืนยันว่า เมื่อเราเป็นพี่เป็นน้องเป็นผู้ร่วมอุดมการณ์เดียวกัน และลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินด้วยกันทั้งหมดนี้แล้ว เราจะไม่ทอดทิ้งใครอยู่ข้างหลังเป็นอันขาดเราจะดูแลด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้องด้วยความรักกันอย่างยิ่งครับ ก็ ขออนุญาต ส่งความรักความปรารถนาดี จากมวลมหาประชาชน ไปถึงครอบครัว ของวีรชน และทุกครอบครัวที่ได้รับบาดเจ็บเสียหายจากการต่อสู้ในคราวนี้ ขอให้ สมาชิกในครอบครัวทุกครอบครัวครับ จงภาคภูมิใจได้ว่า หัวหน้าครอบครัวของท่าน ได้ทำหน้าที่ ประชาชนคนไทยที่เป็นเจ้าของประเทศอย่างสมบูรณ์แล้ว ไม่เสียชาติเกิดแล้วลูกหลานภรรยาที่อยู่ข้างหลังขอให้ได้มีความภาคภูมิใจและให้ได้ทราบว่าเรามวลมหาประชาชนชื่นชมยกย่องและจะไม่ลืมคุณความดีตลอดชีวิตครับขอบคุณครับ
สู้เข้าไป อย่าได้ถอย มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่ รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเราเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวเข้าไปด้วยใจมุ่งมั่นเขาจะฟัง พวกเราไม่ฟังพวกเราสู้ตาย สู้เข้าไป อย่าได้หนี เพื่อเสรีภาพอันยิ่งใหญ่ รวมพลังของเราเราชาวไทย สู้ขาดใจพวกเราเสรีชน สู้เข้าไป อย่าได้ถอย มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่ รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเราเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวเข้าไปด้วยใจมุ่งมั่นเขาจะฟาดเขาจะฟันพวกเราไม่ฟันพวกเราสู้ตา ย สู้เข้าไป อย่าได้หนี เพื่อเสรีภาพอันยิ่งใหญ่ รวมพลังของเราเราชาวไทย สู้กันไปพวกเราเสรีชน ร้องเลยนะครับร้องเลยนะครับขอให้กระหึ่มที่สุด สู้เข้าไป อย่าได้ถอย มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่ รวมพลังทำลายเราศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเราเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวเข้าไปด้วยใจมุ่งมั่นเขาจะฟาดเขาจะฟันพวกเราไม่ฟันพวกเราสู้ตาย สู้เข้าไป อย่าได้หนี เพื่อเสรีภาพอันยิ่งใหญ่ รวมพลังของเราเราชาวไทย สู้ขาดใจพวกเราเสรีชน สู้เข้าไป อย่าได้ถอย มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่ รวมพลังทำลายเราศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเราเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวเข้าไปด้วยใจมุ่งมั่นเขาจะฟาดเขาจะฟันพวกเราไม่ฟันพวกเราสู้ตายสู้เข้าไป อย่าได้หนี เพื่อเสรีภาพอันยิ่งใหญ่ ของเราเราชาวไทย สู้ขาดใจพวกเราเสรีชน